บอกตัวใหม่ที่ที่เอาไปปูที่ที่ตรงนี้
แล้วทำสีให้เหมือนอ่าถ้าอย่างนี้จะเห็นตัวขวดย่อย
ที่ที่ปนอยู่ในเนื้อเนื้อของคอนกรีต
จะได้บางทีเจ้าว่าเราท่านอาจจะไปทำเป็น โบสถ์หลังแรกที่เป็นพลาสติก
อืม ได้ได้ ได้ได้เป็นผนังก็ได้
แต่ทีนี้ที่เราถามเรื่องกีตาร์เนี่ยอยากจะรู้ว่า มันสามารถซับเสียงและทำให้เสียงก้องเหมือนที่ในโบสถ์ที่เป็นปูนไหม
อ๋อ
ใช่ไหมโยมอันนี้ที่อาตมาถามเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะว่าถ้าเป็นพลาสติก
ส่วนอันที่เป็นห้องเนี่ยไม่มีอย่างอื่นเลยอันนี้ทำจากโฟม
ยังเหมือนเดียวเสก ทนมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวจะลองจะลองจะลอง ใช่จระเข้
อาจารย์ถ้าทำตัวใหญ่ลอยน้ำไม่ใช่เลยนะ เนี่ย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 
เออ ใช่ใช่อันนี้อันนี้อันนี้พลาสติกอันนี้
ท่านมหาเชื่อไหมสมเด็จวัดระฆังยังมีสึกหรอไอ้นี่ไม่สึก
ตัวเนี้ยพลาสติก จะต้องมีพวกฉาบพวก ยู วี protection อันนั้นก็เลยเราก็เลยยกเลิกโครงการนี้ไปเพราะมันอยู่ข้างบนเราก็เลยทำเป็นบล็อกทำเป็นอะไร
หมูเด้งหมูเด้ง
อันนี้เป็นปูหลัง ใช่อันนี้เอาจาก ความจริงอ่ะเอาตัวนี้ให้ชุมชนลองลองถากสารดูได้ เราจะคัดแยกเฉพาะแต่แล้วเขาเรื่องดีไซน์นะครับ
อืม